Build a boat โอ้โหโอ้โห ยิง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 กูยิงกูยิงกูยิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกคุณเบื่อกันหรือเปล่าเล่น Roblox เรือที่ไม่สมจริง สงครามภายในเกมที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ วันนี้ผมขอนำเสนอ World of Warship เกมที่จะให้คุณผู้ชมจำลองการลงไปรบในสนามรบจริง บนหน้าน้ำในสมรภูมิต่างๆ โดยผู้เล่นสามารถเลือกเรือที่มีทักษะตรงกับตัวของคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นเรือประจันบาน ที่จะคอยยิงสนับสนุนและสร้าง damage รวมถึงเลือดเยอะ หรือเรือลาดตระเวนที่จะมีความเร็วพลิ้วไหว ยิงปืนได้รัว สร้าง damage ได้สุดๆ แต่เลือดน้อยอาจจะเปราะไปสักนิดหนึ่ง และในวันนี้ผมขอนำเสนอ World of Warship สวัสดีนะครับผมแขกมีเกียรติแขกผู้มีแขกทุกคนเลยนะครับผมอยู่ในรายการ WinRockeR ChanneL นะฮะในวันนี้ครับคุณผู้ชม ผมจะมาเล่น World of Warship โดยที่ผมจะเข้าไปทำสงครามบนน่านน้ำญี่ปุ่น และหากใครที่ต้องการเล่นเกมนี้ในตอนนี้นะครับผมผมทิ้งลิงก์ Download ไว้ที่ข้างล่างแล้ว โดยผู้เล่นนะครับผมจะต้องใช้โค้ด K A B O O M เพื่อรับของรางวัลพิเศษจากว้าว นั่นก็คือ ห้าร้อย เหรียญ สอง ล้านเครดิต บัญชีพรีเมียม เจ็ด วัน เรือรบประจันบาน tier สอง มิคาสะบวกผู้บังคับบัญชาทักษะเต็ม สิบ เรือลาดตระเวน tier สาม เทนริวโอ้โห อันนี้เรือโปรดผมเลย โคตรพลิ้ว และแน่นอนบวกผู้บังคับบัญชาการทักษะเต็ม สิบ เช่นเดียวกัน และเมื่อผู้เล่นเล่นครบ สิบห้า ครั้ง ผู้เล่นจะมีสิทธิ์เลือกรับเรือรบระดับ สี่ ฟรี ได้แก่ เรือรบ tier สี่เสินยาง เรือรบ tier สี่โอไซคาเซเรือรบ tier สี่คุมะ เรือรบ tier สี่มิวกิ เรือรบ tier สี่โฮโช โดยภายในเกมก็จะมีเรือที่โดดเด่นทางประวัติศาสตร์ในชีวิตจริง มากกว่า สามร้อย รูปแบบภายในเกมนี้ เรือลาดตระเวน เรือประจันบาน เรือบรรทุกเครื่องบินจากเยอรมันสหภาพโซเวียต สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น อังกฤษ ฝรั่งเศส อิตาลี แพนเอเชีย แพนเอเชียอเมริกา เครื่องจักรภพ และยุโรป โดยทั้งหมดนี้เราสามารถเล่นได้ใน World of Warship ถ้าพร้อมรับความสนุกกันแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub กันด้วยนะครับ กดไลค์คลิปนี้ด้วย เขาจะได้จ้างผมต่อ ไปดูกันครับ นี่นะฮะ พอหลังจากเข้ามาในเกมนะครับผมคุณผู้ชม อันนี้คือเรือมิคาสะที่คุณผู้ชมโหลดเกมมาปุ๊บคุณจะได้มาเลยในทันทีนะครับผมหลังจากใช้โค้ดคาบูมนะครับ แล้วก็ลิงก์ที่ใต้ description ข้างล่างนะครับผมแบบที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้มาเรือมิคาสะระดับสองไหนดูซิว่ามันจะเหมือนจริงหรือเปล่านะฮะ โอเค ไปลุยกันเลยมิคาสะ ลุย start battle ได้เลยนะครับผม oh my god ตอนนี้ผมอยู่ในจักรวรรดิญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นจะเจอกับอะไรกดตัว M เพื่อดู map นะครับ เราจะต้องเข้าไปยึดพื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วเกมก็เป็นอันชนะ จากที่ผมเล่นมาหลายๆเกมนะครับผมเราจะต้องคำนวณกันนิดนึงว่าข้างหน้าเนี่ยถ้าเราหันตรงแบบนี้นะครับผมเราจะใช้กระบอกเรือได้แค่หนึ่งกระบอกนั่นคือกระบอกข้างหน้าสุดนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากยิงโดยใช้สองกระบอกพร้อมกันเราต้องหันข้างนะครับผม หรือที่เขาเรียกกันว่าขนาบข้างเรือนั่นเองอ่าฮะเดินหน้าเต็มกำลังเลย เรากำลังไต่ระดับขึ้นไปเราสามารถกดตัว M นะครับผมแล้วก็ double click นะฮะ นี่ผมจะไปจุดนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะหันข้างเพื่อยิงจุดศัตรูในตรงนี้นะแล้วกด double click นะครับเป็น autopilot นะครับทุกคนนี้เลย autopilot เรือเราก็จะแล่นอัตโนมัตินะเอาละลูกเรือของข้าได้โปรดเตรียมกระสุนไว้ให้พร้อมเรากำลังจะไปกระหน่ำกันแล้วโดย skill ที่ผมมีนะครับผมหนึ่งนะครับนั่นก็คือกระสุนกด control เพื่อดูรายละเอียดโอ้เป็นกระสุนเจาะเกราะนะฮะส่วนกระสุนอันที่สองนะครับคือกระสุนหนักเหมือนกันนะครับโดยกระสุนที่สองนะครับผมจะ delay อยู่ที่สามสิบวินาทีแล้วก็ skill ต่อมาครับอันนี้ก็คือเหมือนแบบว่าซ่อมเรือซ่อมเรือในกรณีไฟไหม้หรืออะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ skill สุดท้ายก็คือ repair party นะครับผมถ้าเราอยู่ใกล้ๆเรือกับเพื่อนเราสามารถช่วยเพื่อนได้นะครับเอาว่าฝั่งนู้นปล่อย smoke ปล่อย smoke แล้วกลัวอะไรอ่ะโอ้เรือศัตรูนะครับอยู่ห่างไปสิบเอ็ดกิโลเมตรเอ้ยพรรคพวกของข้ามุ่งหน้าไปโอ้โหเพื่อนต่อยปล่อยตอร์ปิโดแล้วนะครับเรือมิคาสาไม่มีตอร์ปิโดแต่เรามีปืนที่ยอดเยี่ยมนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะหันขนาบข้างเลยนะครับเพื่อเป็นการเริ่มยิงกะข้างหน้านิดนึงยิงกระสุนไป เอ้ยเฉียดไปนิดเดียวไม่โดนแต่ว่านัดแรกโดนไปแล้วนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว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 เรือศัตรูเรือศัตรูเรือศัตรู เฮ้ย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 ไปชิดเลยเหรอ ซ่อมแซม อุ้ยเพื่อนช่วยไว้นะครับเพื่อนช่วยไว้ขอบคุณครับคุณทหารสุดโหดกระสุนกำลัง reload โอ้โหเรือลำนั้นเร็วมากเลยนะครับเรือมิคาสะเนี่ยผมว่ายังไม่เร็วสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าเรื่องการยิงเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเลิศตรงหน้าเรามีอยู่หนึ่งลำโอ้ยด้านซ้ายด้านซ้ายเรามีแชทผมต้อง repair เรือแล้วเรือผมเจ็บยังยังไม่สามารถ repair เรือได้นะครับตอนนี้ เราก็หันปืนยังไม่ทัน เรือลำนี้ใกล้มาก เรือลำนี้ใกล้มาก แต่กระสุนกระสุนมาไม่ทันครับ กระสุนมาไม่ทัน กระสุนมาไม่ทันผมกำลัง drift ผมกำลัง drift ผมกำลัง drift กระสุนมาทันเร็วเพื่อนกระสุนมาทันเร็วเพื่อน ใกล้มากเพื่อน ใกล้มากเพื่อนยิงโดนโดนไปแล้วนะครับเกือบตายมันกำลังเกือบตาย ผมจมเรือศัตรูไปแล้วหนึ่งลำ ขวามือหันขวาเต็มกำลัง โอเคเราจะต้องยึด site นะครับ site นั้นอยู่ข้างหน้าเราตรงฝั่งนู้นเพื่อนเราไปยึดแล้วแล้วก็เพื่อนเรามีศัตรูด้วยแต่เดี๋ยวผมจะช่วยเพื่อนฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับ หยุดเรือเตรียมยิง ยิง โดน ซ่อมเรือไม่ได้นะครับส่วนเพื่อนเรากำลังโดนไล่อยู่ตรงนู้นตรงนี้น่าจะมีเพื่อนเราเอ่อดูแลได้นะครับ เพราะฝั่งนู้นก็จะมายึด site เราเหมือนกันเหมือน site เรากำลังจะโดนยึดเลยแชทมาแล้วครับเตรียมยิงครับยิง สวยยิง เพื่อนเราโดนโจมแชทอ๋อเพื่อนเราหนี โอเคมาช่วยแล้วเพื่อนรู้สึกว่าเพื่อนผมกำลังจะโดนยิงอย่างต่อเนื่องนะครับมีสองฝั่งที่ผมจะต้องเลือกช่วยไฟไหม้เรือหรือเปล่ายังไม่ไหม้นะครับเดี๋ยวผมขอเล่นฝั่งนี้ก่อนเพราะฝั่งนี้ผมหันผมหันกระบอกปืนมาไม่ทัน ผมขอเล่นไอ้นี่ก่อนเพราะไอ้นี่ยิงมาไม่หยุดเลยโดน สวยเรือมันติดไฟแล้วนะครับมันน่าจะวุ่นกับการซ่อมอีกพักหนึ่งซึ่งระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเพื่อนกันว่าเพื่อนเราจะสู้ได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ผมขอโฟกัสไปที่ลำนู้นก่อนนะครับมันกำลังซ่อมแซมเรือเดี๋ยวผมยิงอัดเข้าไปด้วยนะครับเตรียมตัวไว้ดีๆไอ้หนู ข้ายิงไปแล้ว สวย เกิดความเสียหายนะครับโอ้ยเพื่อนเราปล่อยตอร์ปิโดไปโดนโอ้ยเกือบตายโดนตาย สวยในสงครามจริงๆไม่มีใครพูดคำว่าสวยนะครับ <laughs> ยิง ปังปังปังจะล้มแล้วมีเพื่อนเรากำลังไปปิดหน้าสวย โอเคเดี๋ยวผมจะมุ่งหน้าไปที่ site นู้นนะครับมีเพื่อนผมอยู่ตรงนู้นโอเคได้อยู่โดยทั้งหน้าน้ำนี้นะครับผมเหลือเรือศัตรูเพียงแค่หนึ่งเท่านั้นที่ถูกค้นพบอยู่แล้วผมคิดว่าเรือลำอื่นก็น่าจะล่มไปแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวเราให้เพื่อนเรายึด site ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อนเร็วไปไหนเพื่อนเฮ้ยเพื่อน อย่านะ เลี้ยวขวาเต็มพิกัดโอ้โห drift โชว์ผมไปเลยนะเย้ เฮ้ยเรือมิคาสะเล่นง่ายนะครับถ้าใครชอบเป็นสายแท้งนะครับผมอันนี้เหมาะเลยและเรือต่อไปนะครับผมคุณผู้ชมที่เขาแจกมาเลยนะครับผมนั่นคือเทนริวครับผมว้าวเรือเทนริวนะครับผมเหมาะแก่การออกไปเพื่อลาดตระเวนนะครับผมอันนี้เพราะว่ามี speed ค่อนข้างเยอะนะครับมี speed ค่อนข้างเยอะ reload ค่อนข้างเร็วมากกว่าเรือมิคาสะเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเพราะว่าเรือมิคาสะเนี่ยหนากว่าเรือเทนริวแต่ว่ายิงได้ช้ากว่าทำ damage ได้เยอะกว่าประมาณนั้นนะครับส่วนเรือเทนริวนะครับมาแล้วจะมีขนาดค่อนข้างยาวกว่านะครับผมแล้วก็ผิวไหวกว่านี่แล้วก็นี่ reload ค่อนข้างเร็วนะครับเห็นไหมปัดปุ๊บเนี่ยกระบอกปืนมาเลยเนี่ยถ้าเรายิงข้างหน้านะครับผมเราก็จะใช้ได้แค่กระบอกหน้าอย่างเดียวสองกระบอกหน้าแต่กระบอกหลังจะมาไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันอยู่ข้างหลังแต่ถ้าเราอยู่ข้างๆครับเราก็จะใช้ได้ทั้งหมดสี่กระบอกเลยนั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมกระบอกสามพร้อมกระบอกหนึ่งพร้อมอ่าสวยแล้วผมคลิกขวาค้างนะครับผมเตรียมยิงไปที่กาบขวาของเรือนะครับ โอเคเรือศัตรูอยู่ฝั่งนู้น อุ้ย เรือศัตรูกำลังมาหันกาบขวาเรือใส่มันระยะเจ็ดกิโล มันจะเข้าผมข้างๆอุ้ยแล้วมันมาเยอะมันมาเยอะ แล้วมันมาเยอะมันมาเยอะอู้ my god ผมขอเล็งเลยเตรียมยิงยิง ยิงไปแล้ว โดนไหม อู้หูยโดนนิดนึงฮะเปลี่ยนเป็นตอร์ปิโดหันกลับซ้ายเรือรอเข้าเขตรอเข้าเขตยิงตอร์ปิโดยิงยิงผมปล่อยตอร์ปิโดไปแล้วครับกลับมาที่ปืนของเราปกติ oh my god ผมใช้ตอร์ปิโดอันนั้นโฟกัสไปทางนู้นแล้วนะครับส่วนกลับซ้ายเรือเดี๋ยวผมจะยิงไปที่ลำนี้ยิงโดน เรือผมยังไม่โดนยิงนะครับ อุ้ย ยิง สวย ตอร์ปิโดตอร์ปิโดตอร์ปิโด เรากำลังจะตาย กัปตันกัปตันได้รับบาดเจ็บ ดูภาพโคตรสวยเลยแชทดู ตอร์ปิโด ปัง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 สวย เรือศัตรูถูกกำจัด และนี่เรือคล้ายๆของเราเลยนะครับผม เป็นเรือลาดตระเวนเหมือนกัน วี เอส เรือประจันบานเรือประจันบานใหญ่มาก แต่ว่าฝั่งนู้นยังยิงไม่โดนเลยนะครับผมเพราะว่าเรือประจันบานเนี่ย มีความใหญ่ก็จริงยิงหนักก็จริงแต่ถ้ายิงพลาดไปแล้วนะครับผมต้องรอถึงสามสิบวิเพื่อเป็นการ reload ในขณะที่ในขณะที่เรือลาดตระเวนนะครับผมพลิ้วไหวดังสายน้ำครับผม let's go ไปทางโน้นแล้วเฮ้ย วิ่งเกือบชนกันเองอะไรครับเนี่ย นี่ครับมาแล้วครับผมฮีโร่ เรือลาดตระเวนฝั่งนู้นมันก็จะพังแล้วสวยโหเขาปล่อยตอร์ปิโดได้เข้าจังหวะพอดีเลยว่ะผมต้องจำไปใช้ มารุยกับฉันใหม่นะเทนริวมารุยกับฉันใหม่ฉันสัญญาว่ารอบนี้ฉันจะไม่ทำให้นายโดนทำลาย เราจะต้องปกป้องน่านน้ำนี้ไม่ให้ศัตรูเข้ามาหาเราได้ เราจะต้องเข้าไปยึดไซต์นั้นโดยที่ผมเกิดอยู่ที่ตรงนี้ผมจะเข้าผ่านทางนี้แล้วกันนะครับ autopilot ไปที่ตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะมีศัตรูมาตรงนี้แน่ๆเพราะว่ามุมนี้มันเล่นได้ซิกแซกค่อนข้างเยอะนะครับเตรียมครับผมเตรียม เตรียมฮะ ยิง โอ้โห โอ้โหงั้นผมผมต้องทำรอบหน่อยเพราะผมยิงยิงไม่ทันนะครับยิงไม่ทันยิงไม่ทัน มันปล่อยปรมาณูมาใส่เพื่อน มาปล่อยปรมาณูใส่เพื่อน ผมยิงโอ้โหเฉียดเฉียดเดี๋ยวผมจะต้องตีวงกับมันนะครับผมจะต้องตีวงกับมันเพื่อให้วงยิงเราได้นะครับแล้วก็ยิง สวย ขยับขวานิดนึงแล้วตีวงเหมือนกันครับตีวงเหมือนกันแล้วยิง สวยโดนรัวๆโดนรัวๆโดนรัวๆ ผมมีนี่อยู่ครับผมมีปรมาณูผมมีปรมาณูผมยิง ผมยิงไปแล้ว โอ้โหไม่โดน ยิง สวยโดนยิง สวย เรือมันเกิดระเบิดครับเรือเรือระเบิดแล้วครับสวย แล้วในอนาคตนะครับผมถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยครบสิบห้าตาเพื่อนๆสามารถเลือกเรือได้เลยนะครับผมฟรีแต่ต้องใส่โค้ด เค เอ บี โอ โอ เอ็ม นะครับผมถึงจะสามารถร่วมกิจกรรมนี้ได้นะพบเห็นเป้าหมายพร้อมยิงยิง โดน สวย ยิง กลางลำเรือไปเลย เออยิง อุ้ยเรือระเบิดไปแล้วหนึ่งลำเพื่อเราโหดมาก สวยยิง ไปฮะ เรามีปรมาณูอยู่นะครับทุกคน แล้วก็เป้าหมายที่อยู่ตรงนั้นยิง โดนไหมโดนไหมโดนไหม โอ้โหไกลมากเลยนะครับแปดกิโลโดนด้วย ผมทำมันไฟไหม้ได้อุ้ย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 ไอ้นี่อยู่ข้างหน้าไอ้นี่อยู่ข้างหน้า ผมมีปรมาณูผมมีปรมาณู ในกรณีที่เพื่อนยิงไม่โดนเพื่อนอย่าขับไปชนนะเพื่อน อย่าขับไปชนเพื่อน ยิง ผมยิงไปแล้วครับ แล้วก็ยิงซ้ำด้วยครับนี่ ปรมาณูของเขาไปแล้ว ปรมาณูของเขาไปสวย เรือมันล่มแล้วครับ yes ยิง เข้ากลางลำเรือครับ มุมอับผม มุมผมจะยิงไม่ได้แล้ว โอ้โหยังยิงได้เพื่อนขอโทษทีเกือบโดนยิง ยิงไปแล้วฮะ โอ้โหไกลเกิน ไกลเกินแต่ว่าผมยิงได้ ผมยิงไปแล้วครับ ขับมาเลยเพื่อนขับมาเลย นี่ Ten real Ten real The Bill เรือเทนริวนะครับเป็นเรือที่พริ้วมากหันกลับซ้ายกลับขวาเรือได้ไวมากนะครับในกรณีที่จะใช้ตอร์ปิโดผมบอกเลยลำนี้เยี่ยมแต่ไอดีที่ผมได้มาเล่นนะครับผมทุกคนครับผมจะบอกเลยว่าผมมีเรือเยอะมากนะครับรวมถึงเรือสุดเทพด้วยนะครับผมอย่างเช่นเรือนี้สตาร์คาตาสเกะเยนคี เรือลำนี้อย่าง god นะครับเดี๋ยวเอาไปลงโชว์สักหนึ่งเกมแล้วกันนะผมบอกเลยว่ายิงเป็นปืนกลเลยครับมาแล้วดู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 เป็นยังไง เรือปีศาจโดยพอเราเล่นเรือที่มีระดับสูงมากขึ้นนะครับผมเห็นป่ะเรือมันจะมีแบบเป็น tier สาม tier สี่ tier ห้าอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งแน่นอนเรือลำนี้ tier เจ็ดผมจะมี skill เยอะมากเลยนะครับผมตั้งแต่กระสุนหนักกระสุนเจาะเกราะนะครับตอร์ปิโดนะครับ deep charge นะฮะซ่อมแซมปล่อย smoke ทำความเร็วแล้วก็ turbo reload นะครับผมสำหรับตอร์ปิโดสำหรับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะต้องมุ่งไปเอา site D ก่อนไหมเอา site D ก่อนผมกดตัว Y นะครับ ผมกดตัว T ปล่อย smoke ไปทำไมก็ไม่รู้ มือผมลั่นนะครับแต่ว่ากดตัว Y ปุ๊บเราจะขับเรือได้เร็วขึ้นนะครับผมดูเรือของผมนะครับเดินทางด้วยความเร็วสามสิบหกนอตต่อชั่วโมงแล้วโอ้ my god มันปล่อยระเบิดมาโอ้ยแชทมาแล้ววะ มีใครมากับผมไหมเนี่ยไม่มีเลยเหรอระยะสิบสองกิโลทุกคนว่าผมจะยิงได้ไหมครับถ้าถ้าทุกคนกดไลค์คลิปนี้นะครับมันก็จะยิงได้นะครับผมจะลองยิงไปก่อนเพื่อเป็นการนำร่อง เห็นไหม reload แป๊บเดียวเองผมยิงต่อเลย ผมยิงต่อเลย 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 ยิง เฮ้ย โอ้จะชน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  reloading โอเคผมหลบแล้วผมหลบ ใจเย็นไว้เพื่อน ยิง ยิง ยิงโดนโดนแล้วนะฮะโดนแล้วนะฮะ ยิงไปเรื่อยๆครับ ยิงไปเรื่อยๆฮะ โอ้ยเครื่องบินรบเพื่อนเราส่งเครื่องบินไปสู้ด้วยเยอะมาก เราโดนยิงนะครับเราโดนยิงเราโดนยิงเพราะฝั่งนู้นมันก็ยิงมาเหมือนกันนี่เลยผมยิงผมยิงอันนี้ก่อนโอ้ my god ผมกำลังโดนครับผมกำลังโดน ฮึบ อุ้ย เรือไฟไหม้ reloading ดับไฟดับไฟ โอ้เรือลำนู้นมันนี่มากเลยว่ะมันแข็งมากเลยอะแชท เรือลำนู้นแข็งมากผมจะลองยิงให้มันให้มันจมให้ไวที่สุดนะครับ เพราะว่ากระสุนเราเร็วมาก ยิง ยิง เราเราจะชนเราเราจะชนฝั่งเหรอ ยิง โอเคโอเคโอเคผมชะลอความเร็วแล้ว ข้างหน้าเรือผมยิงได้ ข้างหน้าโอ้ยยิงติดยิงติดภูเขาโอ้ย ยิง สวย ใช้แค่สองกระบอกหน้าก็ได้นะครับได้เหมือนกันอุ้ยเรือเพื่อนเรือเพื่อนเพื่อนระวังโดนเพื่อนระวังโดนชน โอ้ยเพื่อนยังไม่โดนชนนะครับดีมากลำนี้ต้องลำนี้ต้องจมก่อนไม่งั้นทำอะไรต่อยาก มันมันมัน สวย ตายซะเฮือ สวยมันปล่อยตอร์ปิโดมาแชทมันปล่อยตอร์ปิโดมาผมหยุดผมหยุดก่อนผมหยุดก่อน ผมหยุดก่อนเดี๋ยวผมโดนตอร์ปิโด แต่ผมไม่เป็นไรผมยิง ผมยิง ปึ๊บ ผมปล่อย smoke ผมปล่อย smoke เพื่อให้ศัตรูมองยากขึ้น ผมซ่อมแซมเรือ โอ้โหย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 โอ้โหโดนรัวๆโอ้โหโดนรัวๆ โอ้โหโดนรัวๆโดนรัวๆโดนรัวๆต้องจมแล้วต้องจม ตอร์ปิโด ผมเลี้ยวไม่ได้ผมเลี้ยวไม่ได้ผมเลี้ยวไม่ได้ นี่เลยเราเรืออเมริกาไปบุกมั่งดีกว่าทุกคนครับ let's go ผมกำลังรอเซอร์ไพรส์หลังโขดหินนี้อยู่นะโอ้มาแล้วเรียกแขกนี่นี่เรียกแขกเรียกแขกนี่เรียกแขก เออเรียกแขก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 ไอ้น้อง โอ้ยมีเครื่องบินมาครับมีเครื่องบินมา ผมยิงเรียกแขกไปหลายนัดเลย ผมยิงเรียกแขกไปหลายนัดเลย ผมจะหันกลับซ้ายเรือนะครับเพื่อให้ผมได้ยิงเร็วขึ้นแต่ไม่รู้เหมือนกันครับผมเอาลำนี้ก่อน ผมเอาลำนี้ก่อน เออ โดนไปพอมากพอสมควรนะครับมากพอสมควรเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะใช้ตอร์ปิโดสู้กับทางนี้ด้วยนะครับเพื่อนเพื่อนปล่อยตอร์ปิโดไปแล้วแต่ว่า ยังไม่ได้นะครับผมปล่อยไปบ้างผมปล่อยตอร์ปิโดไปแล้วครับ ผมปล่อยตอร์ปิโดไปแล้ว ตอร์ปิโดผมจะโดนไหม สวย เรียบร้อยครับเรือล่มหนึ่งลำ ยิง ผมยิงไปครับอัดไปเต็มที่เรือฝั่งนู้นเป็นเรือประจันบานนะครับเกาะค่อนข้างหนาเลย สงสัยจะต้องเอาตอร์ปิโดช่วยนะครับ เสียงมันตอร์ปิโดเฮ้ย อุ้ยรักแท้แพ้ตอร์ปิโดอุ้ย ผมหลบได้ ผมหลบได้ ผมโดนเครื่องบินบนฟ้าทำ damage อะผมกำลังจะตายเรือผมกำลังจะระเบิดผมต้องดับไฟผมดับไฟแล้ว ผมดับไฟแล้วผมดับไฟแล้ว โอ้โห เรือผมกำลังจะระเบิดชัดไหนๆผมก็จะตายแล้วผมขอทำหน้าที่ให้ดีที่สุดผมขอล่มเรือลำนี้ก่อนกัปตันอดใจไว้ เลือดเราเหลือไม่เยอะ เลือดเราเหลือไม่เยอะ เลือดเรากำลังจะหมดผมขอทำลายลำนี้ก่อนสวย และเรือที่เพื่อนๆสามารถเลือกได้หลังจากลงเล่นไปแล้วทั้งหมดสิบห้าตานะครับได้แก่เรือไอโอคาเซ เรือรบคุมะ โอ้ยมีเครื่องบินด้วยเมียวกิ โฮโช โอ้โฮโชนี่มีเครื่องบินข้างบนด้วยนะครับเป็นเรือปล่อยเครื่องบินมาเรือรบประจันบานเมียวกิอันนี้ก็คือเรือหนึ่งในที่เขาแจกนะครับผมหลังจากที่เราเล่นครบสิบห้าตาเราสามารถเลือกลำนี้ได้ไปเล่นนะฮะสามารถเปลี่ยน กัปตันเรือเราได้นะครับผมตรงนี้เลย Change Commander โอ้โห ผมอยากเป็นมังกร <laughs> นี่มันต้องเป็นชั้นสินี่หน้าเหมือนผมเลยนะฮะเอาเด็กไปคุมเรือประจันบานจะไหวไม่ไหวครับนี่เลยฮะยิง ยิง ดักล่วงหน้าเป็นโยชน์เลย เรือมันไฟไหม้นะครับเรือมันไฟไหม้น่าจะวุ่นเกี่ยวกับการซ่อมก่อน อัดเข้าไปเลย สวยอัดเข้าไปเลย โดนตอร์ปิโดเพื่อนนะครับ มันเกือบเดี้ยงแล้วมันเกือบเดี้ยงแล้วเพื่อนอีกนิดนึง อีกนิดนึงเพื่อน โอ้ยตอร์ปิโดตอร์ปิโดโหดมาก สายสีน่าจะไม่ยากเกินไปนะครับ เพราะลำนี้น่าจะระเบิดไปแล้วระเบิดไปแล้วฮะ แล้วเรายิง ติดเขาติดเขาฝั่งหนึ่งโอ้ เพื่อนผมเพื่อนผมไปแล้วเพื่อนผมเอาจัดเพื่อนผมเอาจริง Victory เมียวกิลำนี้ก็มันดีเหมือนกันนะเนี่ย เรียบร้อยฮะเป็นยังไงกันบ้างครับผมชอบคลิปนี้กันไหมครับ World of Warship ขอบคุณ World of Warship มากเลยนะครับผมที่สปอนเซอร์คลิปนี้ในวันนี้นะฮะใครชอบใครถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนรักทุกคนมากๆนะครับผมยังไงก็อย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันด้วยนะครับผม World of Warship แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด เค เอ บี โอ โอ เอ็ม กันด้วยนะครับผมเพื่อรับเรือมิกาสะและเทนริวนะครับโดยผู้บังคับบัญชาการเนี่ยทักษะเต็มสิบทั้งคู่เลยนะและแน่นอนครับผมเมื่อเล่นครบสิบห้าตาคุณจะมีโอกาสเลือกรับเรือฟรีหนึ่งลำเรือรบสี่สนยางเรือรบสี่โอเรือรบสี่โอไซคาเซเรือรบสี่คุมะเรือรบสี่มิวกิและเรือรบสี่ไฮโชใครอยากลองเล่นลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้ description ข้างล่างนะครับผมผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับรักทุกคนมากๆสวัสดีนะครับ เจอกันในหน้าน้ำไอ้น้อง